สำหรับคนทำ YouTube ถ้าช่องโดนแฮกไปเนี่ยคงจะแย่แน่นอน กว่าเราจะปั้นช่องมาได้ในระดับหนึ่งเนี่ย เป็นผมผมเสียใจแย่ร้องไห้แน่เลย คลิปนี้แหละครับ ผมจะมาบอกวิธีป้องกันสำรองข้อมูล และกู้ไฟล์บนช่อง YouTube ของเรา ก่อนที่จะโดนแฮกไปชมกันเลย อย่างที่ทราบกันหลายวันมานี้มีหลายช่องโดนแฮกมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องบี้เดอะสกาอมรินทร์ไทยรัฐเป็นต้นนะ ถ้าไม่อยากให้ช่องเราโดนแฮกเนี่ยมาดูกันดีกว่า อย่างแรกควรทำสุดๆเลยนะ เปิดใช้ระบบยืนยันตัวตน 2 ขั้น 2FA ถ้าช่องคุณมีแอดมินหลายคนต้องทำทุกคนนะครับ เพราะถ้าถูกแฮกจากอีเมลเนี่ยคุณก็จะรู้ทันทีถ้าหากคิดว่าช่องโดนแฮกให้เพื่อนๆไปเปลี่ยน password ให้เร็วที่สุดเลยนะ ต่อมาก็เป็นการสำรองข้อมูลของช่อง YouTube บน Google Account คุณ อย่างน้อยถ้ามันโดนแฮกไปแล้วเนี่ยก็ยังเหลือวิดีโอไว้ให้เราไว้ repost ใหม่ในช่องใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา จะทำยังไงล่ะ ก็ไปที่เว็บเบราว์เซอร์พิมพ์ Google Takeout เลยนะครับ โดยจะไปที่ Google Takeout เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ ช่องทางนี้จะทำให้เรารู้ทุกอย่างบน Google Account เราเลยนะครับ ให้กดคลิกที่ช่อง Deselect All เลื่อนไปหา YouTube แล้วติ๊กแค่ช่อง YouTube นะครับ เพื่อเราจะได้สำรองข้อมูล แล้วก็กดถัดไปได้เลยณตรงนี้ให้เปลี่ยนนามสกุลเป็นไฟล์ zip นะ แล้วเลือกขนาดที่เราจะบีบอัดข้อมูลออกมา ก็มีตั้งแต่1จิก2จิก4จิก10จิกและ50จิกครับ หลังจากนั้นเมื่อปรับแต่งอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็กด Create Export ได้เลย พอเรา Export เสร็จแล้ว เราก็จะได้เห็นไฟล์ตามภาพ ให้เราดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะครับ ไฟล์ที่ถูก Export นั้นจะมีวันหมดอายุด้วยนะ คุณสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้เป็นหลักฐานในการยืนยันเป็นเจ้าของช่องหลังจากเราโดนแฮ็กได้นะครับ ช่องใครใครก็รักใช่ไหมล่ะ กว่าจะทำให้ผ่านกฎพื้นฐานได้นี่ก็นานอยู่นะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว